สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ครับผมสิพามาเบิ่งอาชีพอีกอาชีพหนึ่งครับ อาชีพเพาะพันธุ์กบครับ นี่ครับเพาะกบน้อยครับ มีเกษตรกรท่านหนึ่งครับที่ในช่วงนี้ช่วงฝน ฝนถิ่มช่วงครับก็มีการเพาะพันธุ์ลูกกบครับให้จำหน่ายครับตัวละบาทครับ แต่นี่มันใหญ่แล้วเพิ่นขายตัวละสองบาทครับถ้าใหญ่ แต่นี่ตัวน้อยก็มีตัวละบาทครับ นี่ครับ มีลูกค้าแวะเวียนมาหาเพิ่นอยู่ประจำครับ เบิ่ง นี่ครับเพิ่นกำลังเอาขึ้นมาครับพี่น้อง เอาขึ้นมาสู่เบิ่งเนาะ อันนี้กบนี่เพิ่นว่าเพิ่นขายตัวละสองบาทแล้วครับ แต่ว่าก็ลูกค้าประจำลูกค้าแถวบ้านเดียวกัน เพิ่นก็สิให้อยู่ประมาณตัวละบาทเพิ่นว่าครับ ได้ขายดีพี่น้อง ลูกกบในช่วงนี้ครับ นี่เป็นช่วงกรกฎามิถุนากรกฎาเนาะครับเนาะช่วงเริ่มฝน เริ่มฤดูฝนเนาะก็สิมีเพิ่นก็สิเพาะพันธุ์กบหลังจากหว่านข้าวหว่านน้ำอิหยังเรียบร้อยแล้วของเกษตรกรเนาะครับเนาะเพิ่นก็เพาะพันธุ์กบไว้นำเป็นอีกท่านหนึ่งครับที่มีการหลากหลายของการเฮ็ดเกษตรครับ หลากหลายอย่างหลายแนวครับที่เพิ่นเฮ็ดก็มีเพิ่นก็เพาะพันธุ์กบนี่แหละครับไว้ไว้ท่าให้พี่ให้น้องเอาไปเลี้ยง เพิ่นก็จำหน่ายอยู่ที่ตัวละบาทเนาะนี่ครับมาเบิ่งมาเบิ่งกบน้อยงามงามพี่น้องเพิ่นว่าจนบ่พอขายพี่น้องปีนี้คนมาสั่งมาเอาสนั่นพี่น้องเบิ่งแหน่ผมก็ว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเนาะเป็นตาสนใจครับ ครับเป็นอีกอาชีพนี่นี่นี่ กบครับเพิ่นกำลังเอาลงเนาะกำลังเอาลงถังเพิ่นนับไว้แล้วเพื่อให้ลูกค้านี่ครับนี่ เบิ่งแหน่ มีแต่ตัวงามๆนี่ครับ เบิ่งโอ้ย กบน้อยงามหลายพี่น้อง อันนี้ ร้อยหนึ่งครับตัวละบาทร้อยหนึ่งเพิ่นก็แถมให้อยู่ครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่นก็ว่ามันใหญ่แล้ว เพิ่นก็อยาก ตามธรรมดาเพิ่นสิขายสองบาทเพิ่นว่าครับ แต่ว่านี่ก็คือ พี่น้องกันลูกค้าประจำเพิ่นก็สิให้ ตัวละบาทอยู่เพิ่นว่าครับ นอกจากการเลี้ยงกบแล้วก็มีหลากหลายอย่างครับที่
แกถอนมันนี่
เพิ่นเลี้ยง
ถอนมันแล้วเขาก็สิปลูกมันต่อเลย
ครับ มีการ อันนี้เพาะใหม่ครับยังเป็นลูกอ๊อดอยู่ครับตอนนี้ ยังเป็นลูกอ๊อด
ปิดเทอมใหญ่พ่อจะไปพ่อจะพาไปถอนนั่นบ่
ครับ เบิ่ง
ปิดเทอมใหญ่พ่อจะพาไปถอนไม่ใช่ปิดเทอมใหญ่นี่แหละ
นี่ครับก็ ปลาข้าวก็มีข้าวมีเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ไก่ก็เบิ่งติพี่น้อง กิโลหลักๆนี่ครับเพิ่นไก่นี่เพิ่นว่าเพิ่นขายกิโลละเก้าสิบครับ ก็มีลูกค้ามาแวะเวียนเอาอยู่ประจำจนบ่มีไก่สิขายพู้นครับ ครับ นี่ครับกับ ข้าวก็กำลังขึ้นงามพี่น้อง นี่มีงัวพร้อมอันนี้เพิ่นว่างัวนมครับ ยังเบิ่งเอางัวนมมาเลี้ยงไว้เกษตรกรผู้นี้ครับ
ไปหาเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ดิเอารองเท้าผ้าใบเข้าไปไว้ในน้ำพร้อม
นอกจากงัวนมแล้วก็มีงัวพันธุ์พื้นเมืองเราเนาะครับ
บอไว้เพื่อนเอาไว้
มีงัวพันธุ์พื้นเมืองของเราแล้วก็มี
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
ครับหลัง หลังจาก คอกงัวไปนี่ก็สิเป็นบ่อปลาครับตัวนี้เป็นบ่อปลานิลครับ นี่ครับบ่อปลานิลก็สิเฮ็ดกระต๊อบน้อยไว้
ดูเศร้าบนโทรศัพท์เศร้าละ
เบิ่งปลาพร้อมครับ นี่นี่เป็นบ่อปลานิลครับ
ตาสิบอด
นี่ล่ะพี่น้อง เป็นอีกท่านหนึ่งครับที่ เกษตรกรดีอันนี้หลัง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเท่านี้เนาะครับ
คันซั้นลงเตาซะก่อนช่วงนี้ ปิดเทอมจั่ง